ไม่ครูเปลี่ยนหนีพี่เจน
เปลี่ยนหนีพี่ละ
เออ อะไรดูดิพี่น้องพี่เจน ญาติกัน ทรินส์
เหมือนตรงไหนปากกามาวงเนี่ย เหมือนตรงไหน ไอ้เล็กหัวเราะเลยเหมือนอะไร เหมือนไหมไม่เหมือนนะ
เหมือนเอ้าโอ้จอดใกล้ๆดิมะ
เหมือนปะ
พี่เจยัง
ไม่เหมือน
โกรธแล้วนะพี่เจโกรธ
อ่ะเอามึงให้อะไรดิ อ่ะ
เหมือนตรงไหนเลย
อะไรเทียบดูดิ ไม่เอาเทียบหน้าพี่เจนดูดิเหมือนปะ หูโคตรเหมือนแล้วก็ทำได้อย่างนี้นะ ตันเลยตันเลย ไม่เราก็ต้องทำทำเหมือนคนนั้นด้วย ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง เออก็เหมือนจริงๆนี่หว่านะ
ไปจ้า
มาแล้วพี่จ๋า
หยุด
มาลัย
work shirt
เกรดเอโอ้ยเย้ยเย้ยเย้ยมาถึงก็ ลิกกี้ลิกกี้
ลงเมื่อเช้าเลยนะเนี่ย
เมื่อเช้าสดสดร้อนๆเลย
อืม
โอ้โหย
มาจ้ะ
โอ้ย ดิกกี้สามตัวติด รีวิวส่งฟรี
ฟรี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  ดิก
ไม่มาแล้วนะไป
อ่ะวางเลยแพตติ
ฝาแฝดกันดีกว่า
อืม
ยอดสุดยอด
ดิกกี้สามตัวไปเลยนี่ค่ะ
สามตัวติด ใครที่ได้แจ้งเตือนถือว่าโชคดีนะคุณพี่ที่มันแจ้งเตือน
งานสะอาดนะป้ายนี้คือจริงๆขายนานแล้วแหละ
สามเดือนมาทีอ่ะ
อืม เสื้อเชิ้ต
มาที อย่าบอกนะ ฮัลหรือฮัลหรือ ฮัลหรือ
หรือว่ามีคนอื่นอุ้ยเดี๋ยวจะโดน
ไม่เขาจับไม่ได้หรอก
โดนลิขสิทธิ์
เสียงเราขนาดนี้ ฮัลหรือฮัลหรือ
อะไรก็ส่องนานนาน
ใช่เหรอเลย
ไหนดู ใช่อยู่ใช่อยู่
ใช่เลยอะไรวะเนี่ยปังเลยใครเลือกมาวะ
แต่ว่าเป็นโลโก้เออ
โลโก้ใหม่เปล่า New Story ดี โอ้โห ป้าย ไม่ใส่เลย
ฮาเล่
อาเล่อย่างเท่เลยครับพี่ครับ
กระดุมยังเป็นลูกไฟอ่ะเออ
เอ
ดูตรงนี้เป็นไอ้นี่นะ
อ
ปักปัก
ค่ะ
อุ้ย
โอ้ฮาเล่ก็มาดิกกี้ก็มาทุกคน
เพิ่งจะหัวกระสอบเองนะเนี่ยพี่
ไหนตัดขาว
ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยโอ้โหป้าย
เหมือนงานแบบโละมาเลยเนาะ
ครับ โละสต็อกมาเลยพี่ work shirt เสื้อเชิ้ตทำงานชายนะคะป้ายอีกแล้วโอ้โห
เนี่ย ยังไม่ได้ใส่เนาะ
เดี๋ยวยีไลท์ด้วยนะกี่ตัวไม่รู้
จะทำอะไรอ่ะอ๋อให้เหมือนให้เหมือนในรูปเหรอ
เฮ้ยเหมือนเลยนะเนี่ยถ้าใส่เชิ้ตตัวเนี้ย
ให้เหมือนในรูป
ลูกค้า Dickies สามตัวฮันเล่หนึ่งตัวแล้ว
ยังไม่ถึงครึ่งลูกเลยนะเนี่ย
เหลืออีกนะ รีบมาเลย เสื้อเชิ้ตชายนะคะพี่ work shirt นะจ๊ะเสื้อเชิ้ตทำงานนะ
สวยนะเนี่ยสกอตตัวเนี้ย
สั้นฟูแขนยาวนะจ๊ะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยนิดลูกค้าเอ้ยนานนานมาทีนะสามเดือนมาที สามพันห้าร้อย บาทใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ
อุ๊ย
เฮ้ยอย่างเท่อะค่ะ
เอ้า ส่งรูปลงไปในโพสต์นั้นเนี่ย ใช่พี่น้องกันหรือเปล่า
เหมือนเหมือนเห็นเหมือนเห็นเขามาแถวพุทธมณฑลสายสองเลย
พอดีเจอ พอดีเจอ เจออยู่ค่ะ
เฮ้ยต้องการเงินอยู่นะเงินอยู่นะ
ใส่อะไรขนาดนี้วะ
ร้อน
โม อย่านะ สีสัวนะ
ร้อนเงินซะด้วย
เอาเอาที่มีป้ายออกมาด้วยนะพี่เม่ป้ายอ่ะ
ให้ที่ที่น่าถ่ายตัวนะจะได้จะได้
โอ้โห
อืม
คนนี้น่าจะออกลูกเสือมาเยอะนี่ ได้โลเยอะอ่ะ
ได้ ตำแหน่ง ตัวนี้แดงสดใหม่มาก
อะไรอ่ะลายรอบแรกอ่ะ
ลายสวยเลยนะ
อย่างเท่เลยใช่ไหมเลยหรือหรือ
ไม่ใช่เหรอ แต่มันสวยนะ
อย่างเท่เลยครับ
สภาพก็ใหม่นะเนี่
เดินป่าเดินป่าพี่อะไรอย่างเท่เลยครับ
ย อะไรสักอย่างงานอะไรสักอย่าง
เออ รักให้สักเดินป่าอยากแคมปิ้ง รีดนิดเดียว ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย รุ่นนี้
สะอาดสะอ้าน มันสวยจัง อืม ออฟฟิศได้นะตอนนี้เอออันพนักงานออฟฟิศได้
ถ้าใครใส่ก็ได้นะพี่เอาจริง ถ้ามันก็ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งนะคะ ไอ้เสื้อเชิ้ตแขน L ป้ายแดงยังมีคนถามอยู่ปะ
ก็ขายได้นะ
L ล้วน
อืม
มีได้ลองพูด
เรารีวิวไปแค่ หนึ่งสองครั้งเออสองครั้งเอง
สองที สองทีขายหมดเกลี้ยงเลย
อืม เราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นตรงงานพวกนั้นเลยอะ
ช่วงยางโฟกัสไม่ไหวแล้วของมันเยอะ
เราไป ไปเรื่อยอะเข้าใจป่ะ บางทีจะลืม
แล้วของผมมา อันนี้มันไม่ใช่สีแบบซีดนะที่มันเป็นแบบ สีเทา
สีกลมๆออก
เออแบบ
กลมยีนอะเหมือน
กลมๆหน่อย
เออ
กลมแบบกลมยีน
อืม
ในกล้องนะ ไปคัดไปแยกนี่จริงๆขายอู้ Wrangler โอ้โหกลัวใครไม่รู้ใส่ Wrangler เหรอ
อืม
ใหญ่โตโมโหแล้วถึงขนาดนี้ Wrangler
ติดสิบติดกระดุมก่อน
จะรับรับมาได้เลย
แพท แขนฝั่งโน้นให้ฉันเจอ แจ็คอะไรสักอย่าง
ติดกระดุม คอมเมนต์คุณน้ำมัน
มีทุกไซส์เลยนะเล็กใหญ่ออกทุกไซส์
ไอ้ลูกรีวิวขายไปแล้วนะไหมพรมอ่ะ
ไหมพรมอะไรอะ เฟอร์ขายไปแล้ว ทั้งเฟอร์ทั้งกระทิงขายหมดแล้วไม่ไม่เหลือ
อ๋อไม่เหลือไม่ค่ะไม่เป็นของไม่ค่ะ
เออเหรอ
เฟอร์ก็ขายแล้วไอ้นี่ก็ขายแล้ว มีแต่ลูกใหม่แล้วเธออุ้ยป้ายหงป้ายห้อยหลายตัวนะจ๊ะ
นี่ฟันห้อยอีกแล้ว
เนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ย
เสียโจ๊กเสียโจ๊ก มาเร็วๆ อีกแล้วอ่ะร้านโคตรเท่เลยว่ะแม่
โหเดือดจัดเลย
ดึก
อุ้ยอันนี้มันก็เป็น นี่อยู่นะ
แบรนด์แบบไอ้นี่บอกว่าเขาเล่นกัน ต้องให้พี่โจ๊ก
เหมือนแบรนด์แพงปะที่มันเป็นไอ้นี่ปะ
โจ๊กแชร์ยังอ่ะ
อืมแพงแพงแพง
เป็นเหมือนแบรนด์กางเกงปะ
ขับ biker อะไรอย่างเงี้ยวะ
เป็นไบวีคไบวีค
เออเห็นไหม น่าจะอารมณ์เหมือนฮาร์เลย์นั่นแหละเธอ
อืม โคตรเท่เลยตัวนี้
อย่างเท่เลยครับสองตัวแล้วโคตรเท่ มาอีกแล้ว Dickies ไซส์มันจะประมาณ M L X L สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล นะพี่จะโดยประมาณเนี้ยนะ
สอง เอ็กซ์ เอ๊ะ ใหญ่ๆเนี่ยสอง เอ็กซ์
นี่สอง
ดิกกี้
Dickies อีกแล้ว ป้ายห้อยเยอะมากเลยอ่ะ
ถูวะ เนี่ยเดินป่า
ป้ายแต่ละที่ดูดิเออ
แคมปิ้งเดินป่าเนี่ยมันเป็นเสื้อพวกแบบ
โอ๊ยเสื้อเดินป่าขายกระสอบมันกี่หมื่นวะ
เนี่ย โห แล้วไม่มีของด้วยไงประเด็นอ่ะ
เสื้อลูกเสือ
อื
Boy Scout
ม บอยสเกลก็มานะจ๊ะ
เออ Boy Scout ก็สอบเป็นหมื่นนะอุ๊ยอะไรอ่ะพี่จ๊อก อุ๊ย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  เห็นหน้าพี่โจ๊ก
โจ วันนั้นมา
อุ้ยใหม่กิบเลย หน้าโดน
โดนไปหลายลูกอยู่
เออโดน แซว อุ๊ยอะไรอ่ะพี่โจ๊ก
เอ้าเหรอ มองไม่เห็น
โอ้โหตัวนี้ใหม่มากพี่ไปคัดเอานะไปคัดหัวนะ ส่งหัวข้าง เห็นตัวเด็ดอะไรก็บอกได้นะ เล่นๆกัน
แดงมาก
มาดิวสะบัด โจ๊กบอกวันนั้นขอยืมตังค์ไปทีเงียบเลยนะ
ใครจะเอากระสอบนี้ได้ทุกตัวเลยนะ ของลงเมื่อเช้านะคะอันนี้ล็อตใหม่ล่าสุด ล็อตที่หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด
เออ
<laughs>
เตือนอะไรฉันเธอ
มีงานแบรนด์แชปมาด้วยจ้าแชป
แชร์ แชร์อู้กระดาษติดอยู่เลย
ทำไม
เสื้อเจอแบบนี้เยอะจังเลย
เออมันเหมือน
เสื้อแบบออกแบบนี่ในโรงงานเดียวกัน
อืมเป็นเสื้อใส่ทำงานไง จริงๆใครที่ทำแบบแคมป์อะแคมป์ก่อสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะซื้อไปแจกลูกน้องลูกน้องได้นะเนี่ย
ใช่
หนานะถ้า
อืมใส่ทำงานอะ
ผ้าดีนะเออผ้าหนาด้วย ไม่ใช่ผ้าบางเฉียบ เก็บไว้ให้หน่อยเสื้อหนึ่งกางเกงหนึ่ง
อืม อะไรอะ
อะไรอ่ะรุ่นนี้เหรอพี่โจ๊ก เอาเอาลูกรีวิวเลยปะล่ะฮาเล่ออกด้วย ฮาเล่หนึ่งดิกกี้สี่ตัว บอยสเกลเสื้อเดินป่าแล้วก็เสื้ออะไรไม่รู้เมื่อกี้
ลายมันมันอ่ะลายไบวีคไบวีคอ่ะ
ไว้ เออลาย เออเออไว้
นี่อันนี้ก็สวยเนี่ย
ก็เหมือนเดินป่านะ
อืม
เฮ้ยดิกกี้อีกแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะเออ
อะไรบอกไหนวะ
ที่เห็นนะเห็นไหม ดิกกี้ห้าตัวแล้วนะพี่โจ๊กเอาเอาลูกนี้เลยป่ะ เอาลูกนี้เลยไหมล่ะ ดิกกี้ห้าตัวเอาดิกกี้หกตัวแล้วพี่โจ๊กนี่ใช่บอยสเกลไหม
ไม่ใช่
ดิกกี้หกแล้วพี่โจ๊ก เออเอาสิเอาสิ เอาพิมพ์เลยนะจะเก็บลูกนี้ไว้ให้ ดิกกี้อีกแล้วสอง
แบบไม่ต้องไปลุ้น
เอาเอาโอเคพี่โจ๊กเอาอุ้ยอุ้ยดิกกี้อีกแล้วพี่โจ๊กแม่งเหมือนออกกันล่อ
เฮ้ยพี่มา เอออ่ะ
ดิกกี้เจ็ดเอาดิกกี้อุ้ยกี่ตัวแล้วน่ะนู่นนะยีไรยีไรดิกกี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยมันออกพี่โจ๊กบอกเอาแม่งออกมันใหญ่เลยเว้ย มีน้ำมันขึ้นอีกแล้ว
ใช่เหรอ
อันนี้ก็ไปเจิมเต็มถังไว้ก่อน
เออ
เมื่อกี้เติมเต็มถังครั้งที่แล้วยังไม่หมดเลย
ถอยสูบมาสูบใส่รถก่อน
<laughs>
เต็มถังเลย อาทิตย์หนึ่งได้วิ่งหรือเปล่าไม่รู้
เออ แหมเพิ่งจะลงหกสิบกว่าขึ้นมาอีกแล้ว
ขึ้นลงเป็นว่าเล่น
เหมือนแบบไอ้นี่เลย
เติมตอนที่น้ำมันขึ้นแพง
นู่นนะ รวม อะไรดิกกี้ออกตั้งหลายตัวเจ็ดตัว เอาวางวางแยกดิกกี้เลย separate separate yeah กางเกงด้วยนะได้สิพี่โจ๊กปัญหา อุ๊ยสีส้มตัวนี้สวยจังเลย
ไม่เข้ากับตัวนี้
เออ
อ๋อเวลานี่เขามองเห็นง่ายเนาะ
อ๋อเวลาขึ้นเรือไงตกปลา
เวลา
ปลาไม่กินป่ะ ปลากลัว
ปลาจะกลัวปะถามก่อน
เอาได้ยังมา อ่ะพี่โจ๊ก ดิกกี้ ดิกกี้อีกแล้ว ไอ้เบนซ์ส่งรูปหมามาอีกแล้ว
อยากได้มั้ง
เก็บเก็บเดี๋ยวคนเห็น
เฮ้ย
อุ้ยโชว์เขาก่อนสิ กางเกง เกงอย่างเรา
เก่ง work pants หรือเปล่า
โชว์แต่ ดิกกี้ไปก่อนเลย work pants หรอสี่พันสอง
work pants เรามีเยอะปะ
เออ
สามหนึ่งศูนย์มัน
ดูดิ
ไม่รีบ
เจน
ไม่ดูดิ มัวมากเลยอ่ะ
เช็ดกล้องหน่อย
เออเดี๋ยวบอกมันก่อน
เช็ดกล้องหน่อย
อันนี้ตรงไหน
ตรงคออย่างเดียวเลยค่ะพี่
เช็ดกล้องก่อน
ตรงคออย่างเดียวเลยค่ะ
เก็บเก็บอะไรเราก็ต้องให้เพื่อนฝูงเรารู้ ว่ามันออกดีแค่ไหน เจ็ดแปดดิกกี้แปดดิกกี้เก้าตัวโอ้โหดิกกี้เก้าตัวแล้วโจ๊ก ไม่เราก็น่าจะต้องเช็ดกล้องก่อนไหม มัวเหมือนกันนะ ขายดิกกี้ก็ได้ทุนแล้วนี่ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูสองตัวนี้โคตรโคตรเดือด สวยมากมันเขียนว่าอะไรวะ Bike Week สองพันเจ็ด ฮาเล่ด้วยนะพี่โจ๊ก
ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้ พอละ
อ่ะไปไป
แค่นี้ก็
ไปเลย
เดือดไม่ไหวผุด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 เพ่
พรืด
นี่ร้อนไปหมดนี่ไหม้ไปหมดแล้วเนี่ยเนี่ยไหม้แล้วเนี่ย
ซ้อมไม่เลยดิ พี่โจ๊กนี่ แล้วมันเป็นแขนกุดอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะมาสองตัว น่ารักมากอืมบอกแล้วว่าไหนดีๆก็อยากให้พี่ได้นั่นแหละนี่ฮาเล่ ดิกกี้นี่บอยสเกล อู้ดูดิกกี้ดิกกี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดิกกี้เก้าตัวจุกๆพี่โจ๊ก นี่ได้นะ ใครอยากได้นะคะคุณพี่ รีบสั่งเลย อุ้ยจะรีบไปไหนกัน สามพันห้าร้อยบาทเสื้อเชิ้ตชายนะคะ work shirt นะคะคุณพี่จ๋า ก็ประมาณนี้นะคะแขนสั้นแขนยาวโอเคเก็บเก็บพี่โจ๊กสั่งแล้วเดี๋ยวโดนดุเก็บกันนะทุกคน <laughs> ขอบคุณมากค่ะ โชว์กันโชว์กันหน่อยอุ้ยโชว์หาเลขโอ้ยหาเลขก็อยากโชว์นี่ก็อยากโชว์เก็บก่อนเดี๋ยวพี่โจ๊กด่า